สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ อยู่กับเราสองคนเหมือนเดิมนะฮะ ร้าน สามสองศูนย์ เอส พี นะครับ หรือว่าช่อง สามสองศูนย์ เอส พี Channel นะฮะ วันนี้เรามากับหมวกที่เป็นอะไรที่มันพรีเมียมสุดๆ
มือไม้สั่นกันเลยทีเดียว
พรีเมียมสุดๆใช่โต๊ะอย่าล้มนะฮะ
โต๊ะอย่าล้มนะโต๊ะอย่าล้มนะ
โต๊ะล้มนี่โอ้โห ที่วางอยู่นี่ก็โอ้โหเป็นแสนนะเนี่ย
ก็อืมเหยียบๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เอาว่าเหยียบๆนะ
วันนี้เราอยู่กับเจ้าหมวก X-Lite นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดผลิตภัณฑ์โมเดลล่าสุดเลยตัวท็อปนะครับ
X-Lite โมเดลล่าสุดอ่า
เป็นตัว
X
แปดศูนย์สาม อาร์เอส
อาร์ เอส
นะครับอ่าเป็น
อ่า ซึ่งจริงๆแปดศูนย์สามบางคนอาจจะเคยได้ยินตัวรหัสนี้มาก่อนแล้ว
ใช่เป็นตระกูล
อ่า
แปดศูนย์สามมาเนาะ
แปดศูนย์สาม แต่ว่าเขาออกมาตัวใหม่มาก็คือ
ใช่
แปดศูนย์สาม อาร์ เอส ซึ่งถามว่าแตกต่างกับตัวธรรมดายังไง
อืมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่า
เราต้องคุยกันก่อนเรามาคุยกันก่อน เบื้องต้นคือ
อ่า
ถ้าทุกคนเห็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยจะดูว่ามีสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมา
อ่าอันดับแรกมีสปอยเลอร์เข้ามาแล้วรูปทรง
มีสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมา รูปทรงจะสวยกว่า
นี่นะฮะ
แปดศูนย์สาม อาร์ เอส แถมชิวดำ
ใช่ นี่ก็แถมเหมือนกัน
อ่า อ่า
ตัวนี้ก็แถมเหมือนกัน
ตัวนี้ผมบอกไว้ก่อนว่า ถ้าใครใช้
ครับผม
แปดศูนย์สาม ธรรมดาอยู่
อยากใส่ตัวนี้ใส่ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวทำ
หมดสิทธิ์
อ๋อ มันเฉพาะรุ่น
มันเฉพาะรุ่น
นะครับ แปดศูนย์สาม อาร์ เอส เท่านั้น แต่
ใช่
สมมุติถ้าผมไม่ชอบล่ะ
ถ้าสมมติขี่แล้วมีคนซ้อน
ครับผม
อ่า อยากถอดสปอยเลอร์ออก ถอดได้ไหม ถอดได้
ครับผม
ก็กลับมาเป็นทรงคล้ายๆกับ แปดศูนย์สาม ธรรมดา
เอ้ย ถอดแล้วมันจะเป็นรูหรือเปล่าครับ
ถอดแล้วเป็นรูเนี่ยในเซตอะครับพี่โต่งเขาจะมีตัวปิดมาให้ ตัวปิดรูมาให้อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็คือเขาทำออกแบบมาให้ถอดได้แล้วกัน
ก็คือถอดได้แล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าแผ่นปิดข้างหลังเนี่ย เวลาเราถอดสปอยเลอร์ออกเขาจะมีแถมมาให้ปิดไปให้ด้วย
ใช่พวกจุ พวกที่เป็นร่องๆอะไรพวกนี้เขามีแผ่นปิดมาให้แต่ย้ำครั้ง
อ๋อ ครับผม
แปดศูนย์สาม ธรรมดา ใส่สปอยเลอร์ แปดศูนย์สาม อาร์ เอสไม่ได้
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ ใครที่อยากได้เพิ่มอีกนิดเดียว
เพิ่มราคา ราคาไม่แทบไม่ต่างเลยนะอ่ะมาเปิดเปิดคลิปมาเรามาบอกราคากันก่อนเลยนะฮะ
เออราคาแทบไม่ต่าง อ่ะ
มาสองลายนี้นะครับจะเป็นลายลายกราฟิกนะครับ
สองลาย ลาย Hot Lap
Hot Lap ขายดีมาก เข้ามากี่ล็อตแล้วเนี่ยก็หมด
ใช่ สีเนี้ยขายดีมาก
บอกกันตรงๆ คราวที่แล้วเข้ามากะว่าจะหยิบมารีวิวไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันบอกเลย
ไปก่อน
ไปก่อนเลย
คราวนี้จัดเต็มนะฮะ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สองสี
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัวลาย เรียกว่าเป็นลายคาร์บอน
Hot Lap อ่าลายคาร์บอน
อ่าลายคาร์บอน
Hot Lap นะครับ ส่วนสองตัวทางนี้แตกต่างกันยังไง
สำหรับฝั่งทางผมอาจจะมีประวัติกันนิดนึง
ครับผม ครับ
ลายนี้ครับเปรุชี่ถ้าเคยเคยได้ดู
เฮ้ย
MotoGP
นักแข่ง MotoGP ทีมดูคาติคอร์สนี่เออ
อ่า อ่า ใครเคยได้ดู แล้วก็เชสเดวี่
เปโตชี่นะครับ World Superbike อ่า
อ่า ตัวนี้เป็นลายที่เหมือนกันกับที่นักแข่งใช้เลย
เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็น option ฟังก์ชันอะไรนักแข่งใช้แบบไหนก็ถอดแบบจากสนามมา
ถอดมา ถอด ดี เอ็น เอ กันมาเลย
อ่า
ให้กับทางลูกค้าได้ใช้หมวก
อารมณ์ feeling นักแข่งอ่ะเออ
สองใบนี้ ใช่ราคาเพียงแค่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แพงกว่ากันไม่เท่าไหร่นะครับ
ทวนอีกครั้งลายธรรมดาแบบนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ
อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ของฝั่งทางผมจะเป็นลายนักแข่งละกัน เราเรียกง่ายๆว่าลายนักแข่งจะอยู่
ใช่
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ต่างกันไม่มากมาเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องรายละเอียดภายนอกอะไรเออ
อ่ะ ภายนอก ภายนอกแน่นอน
อย่างที่เห็นกัน
คาร์บอน
วัสดุเป็น Carbon Fiber กลาสนะครับ
เป็น Carbon Fiber อ่ะฮะ
น้ำหนักเป็นไงฮะน้ำหนัก
น้ำหนักตัวนี้ขออนุญาต
หนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหม
หนึ่งพันสามร้อย กว่ากว่า
อุ้ยมันมันมันแจ้งน้ำหนักไว้เลยนะครับอันนี้คือน้ำหนักตัวหมวกที่ no option นะครับ
อ่า
หนึ่งพันสามร้อย กรัมเท่านั้นแต่ว่า
อ๋อบวก option ไปก็
บวก option ก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมน่าจะเป็นสปอยเลอร์หลังเขานี่แหละ
อ่าพวกสปอยเลอร์ พวกโนอาชิลอะไรพวกนี้
พวกชิวหน้า เออนะครับ
เฮ้ย ไม่ธรรมดา หมวกทรงใหญ่เขาเรียกว่าไงนะ
เบามาก
หมวกมันไม่ได้ทรงใหญ่ มันทรงมันอลังการอ่ะ
เออเอาละวันนี้เราได้ลองหมวกแพงกันบ้างละ
เออลองกันบ้างละ
<laughs> มา
จัด
จุดรับลมมาดูกันถึงจุดรับลม
ไปกันต่อไม่ถูกเลย
ใจอยากลองแล้วจุดรับลมข้างหน้านะฮะตัวนี้จะเป็นตรงปากนะครับตรงปากหนึ่งจุดเอ้ยจุดใหญ่เลยนะครับเอ้ยแต่
เป็นไงบ้าง ตรงปาก
จุดรับลมมันทำไมแปลกอ่ะ คือมันลมลมมันมันจะเข้าจากด้านบนเหรอไม่ใช่นะเพราะว่ามันเป็นหมวกทรงสปอร์ตเวลา
เวลาใส่
ท่าขับมันจะอยู่ประมาณนี้
เออใช่ใช่
จุดรับลมก็เลยจะต้องเอ่อเหมือนจะรับมาจาก
อ่ะ รับรับมุม รับมุมลมกันหน่อยนึง
ใช่ รับมุมจากลมมานะครับ
ลองกันเลยได้ไหม ยังเนาะ
ยังยังเสียใจเย็นใจเย็นครับด้านบนจะมีอีกสองจุดมาให้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยถ้าเรามามองวางกันตรงๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมจุดรับลมมันไปด้านหลังเยอะจังก็อย่างที่บอกไปตอนแรกเพราะ
มันเป็นทรงสปอร์ตอ่ะ
เวลาเราขับนะ
เขาออกแบบมาแล้วอะเนาะ
อ่า จะอยู่อย่างนี้นะครับจุดรับลมก็จะเข้าตรงนี้แล้วก็เข้าตรงด้านบนตรงนี้ท่าศีรษะจะอยู่ประมาณนี้ครับเรื่องแอโรไดนามิกไม่ต้องพูดถึงเพื่อนๆด้านหลังนี้นะครับ
อ่า สวย
ก็อย่างที่บอกไปนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์ที่ออกแบบสำหรับถอด ดี เอ็น เอ มาจากสนามแข่ง Moto จี พี กับ World Superbike นะครับ
เอาว่าถอดดีเอ็นเอสนามแข่งมาแล้วกันเนาะ
ใช่ครับโอ้โหน้ำหนักเบาด้วยนะโอ้
โอ้โห สุดยอด
ชิวตัวนี้นะครับมาพร้อม Pinlock สำหรับติดตั้งแผ่นกันฝ้าด้วยนะครับ
แถมไหม Pinlock
Pinlock ตัวนี้แถมแผ่นกันฝ้ามาให้ด้วยแถม Pinlock มาในกล่องใช่
แถม แถมแผ่นกันฝ้า โอ้โห
แล้วก็ชิวดำก็แถมบอกไปตอนต้นแล้วนะฮะอ่าตัวนี้
ชิวดำอยู่ไหน
option เสริมมาให้เยอะเลยนอกเหนือไปกว่านั้นของแถมนะครับตัว nose guard ตรงเนี้ย ไอ้ที่ติดมากับหมวกเป็นแบบแข็ง เขาจะแถมมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับเออเขาจะแถมมาให้อีกหนึ่งชุดในถุงที่ติดมากับหมวกเลยก็คือเป็นแบบออน
นี่นี่ผมแกะให้ดู เป็นแบบอ่อนแล้วที่สำคัญคือมันปิดค่อนข้างดีกว่า
เดอเออมันใหญ่กว่านะ
สำหรับลงสนามอะว่ากันง่ายๆสำหรับลงสนาม
ใช่ครับสำหรับลงสนามตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของเวลาหายใจแล้วมันเกิดฝ้าก็ช่วยได้นะครับถ้ามันให้มาใหญ่เนี่ยเราก็สามารถ
อืม ใช่
control ได้ <laughs> เวลาเราหายใจนะครับโอเคมาดู
อ่า อ่า ลวดลายก็
ก็นะ
คาร์บอนเออ
ผมว่าเสี่ยนี่อยากลองแล้วแหละตอนนี้
เอาภายในกันก่อนภายใน
เออมา ภายในตัวนี้นะครับนวมก็ออกแบบใหม่
ภายในเป็นไงบ้าง
นวมตัวนี้ต้องให้เสี่ยบอกเลยว่ามันเป็นวัสดุอะไรมันพรีเมียมขนาดไหน
จริงๆอ่ะบางคนอ่ะบอกว่าหมวกคาร์บอนอ่ะ
ครับผม
มันมันได้แค่เปลือกข้างนอก
เออ
เป็นไง X-Lite เขาจัดให้จริงๆอะครับตัวข้างในอะครับเขาบอกว่ามันเป็นผ้าที่เป็น
ใช่ ครับผม
Carbon Fitting นะ
ก็เท่ากับว่าเป็นใยคาร์บอนที่ทอ
เป็นใยคาร์บอน
ทอทอด้วยใยคาร์บอนอ่าทอ
ทอจากใยคาร์บอน ถามว่าจะช่วยอะไร
ครับผม
ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ
อ๋อ
แล้วก็ป้องกันไฟฟ้าสถิตรวมไปถึงพวกแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการระบายอากาศมันทำได้ดีมากขึ้น
อ๋อ ทำได้ดีกว่านวมที่เป็นผ้า
เออ
fabric ทั่วไปนะครับ
คือพรีเมียมอ่ะออกแบบมาโคตรพรีเมียมอ่ะ
เออ พรีเมียมมากอ่ะ เออ แล้วก็ยังช่วยป้องกันแบคแบคทีเรียนะครับ fitting ข้างในนะครับ ตัวนี้ที่แตกต่างจากตัวโมเดล แปดศูนย์สาม อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือจะด้านหลังนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นแล้วตรงนี้เป็น
ยังไงยังไง
LPC นะครับ ก็คือ Liner Control
Liner Position Control
Control ผมอ่านตรงนี้ไม่ได้
เพราะว่ามองไม่เห็น
เออมองไม่เห็น Liner ก็เรียกได้ว่าตัวปรับนวมปรับความกระชับของนวมด้านบนใช่ไหม
คือยังไงยังไงอธิบายหน่อยเดี๋ยวพี่สม
เออ
คือตัวนี้
ครับผมตัวนี้นะครับที่มันปรับได้ก็คือปรับความกระชับของนวม เพราะว่าบางท่านศีรษะบางบางคนแก้มแก้มอาจจะเยอะแต่ว่าแต่ว่าศีรษะอาจจะไม่ใหญ่
แกนเยอะ ไม่ใหญ่อ่าก็คือเอาง่ายๆสีรอบหัวเล็กแต่ค่อนข้างมีแก้มพอเวลาไปเลือกหมวกเนี่ยมันก็จะเป็นหมวกที่ค่อนข้างสบายต่อหัวแล้วก็บีบแก้มนิดหน่อย
ครับผม อ่า ครับผม ข้างบนมันโล่งๆข้างบนมันดูโล่งๆ มันไม่กระชับ
อ่าตัวนี้เขาก็เลยเอาจุดตรงนั้นมาในการทำให้นวมเนี่ยมันปรับได้
ครับผม เออหรือว่าบางคนเนี่ยศีรษะเราจะเห็นบางคนที่จะมีโหนกข้างหลัง
อ่า อ่าใช่
ตรงนั้นก็สามารถเราปรับ fitting สามารถปรับได้ด้วยมือแค่ดึงคลิกออกมาคลิกเดียวนี่ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ
พังเปล่านี่
ไม่พัง
ไม่เกี่ยวกันนะ
เออผมลองเล่นก่อนแล้ว
<laughs>
เออ ความพิเศษของมันน่ะ อ่า นี่นะฮะนี่ครับ สามารถเราสามารถดึงออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อแล้วนวมข้างในมันจะล่นนะเนาะ
ใช่นวมข้างในมันจะล่นมา เท่ากับว่าเราปรับความกระชับของศีรษะได้ด้วยตัวนี้
อ๋อ
สองโมเดลนี้นะครับมา
โอ้พรีเมียมสุดๆ
ใช่ สายรัดคางมา สายรัดคางเจ้าตัวนี้ครับ
สายรัดคางแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง
มันถอดแบบมาจากสนามนะฮะสายรัดคาง
ก็ต้องเป็นดีดีลิงแน่นอน
ใช่ครับ สายรัดคางเป็นระบบดีดีลิงเป็นสแตนเลสด้วยนะเนี่ย
เอ้ย
กันสนิมด้วยนะครับ
ไม่ไม่มีแว่นตานะครับ
เออตัวนี้ไม่มีแว่นตานะครับเพราะเป็นหมวกเออ
ไม่มีแว่นตานะแจ้งกันก่อนไม่มีแว่นตา
เป็นหมวก สวยอ่ะ เออ จริงๆ เจ้าตัว Emergency Pull เนี่ย ตรงเนี้ยเราจะเห็นแบรนด์อื่นเขาจะทำขวางอ่ะ
อืม
แต่แบรนด์นี้ทำเป็นแนวเดียวกับนวมแก้มไปเลย
ผมผมพูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ผมกำลังอึ้งอยู่ว่าแม่งหมวกแม่งสวยมากเลย
ผมว่า ใช่ฮะ จริงๆ ดูรายละเอียดอะไรพวกเนี้ยผมอยากลองแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง
เออ
fitting กันนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คำนึงถึงความปลอดภัยเนื่องจากมันเป็นหมวกในที่ใช้ในสนามก็มาพร้อม
ถูกต้องครับ
Emergency Pull อยู่แล้วนะครับ โอเค
อ่ะมาถึงเวลาที่เรา
รอคอยอ่ะเออผมก็อยากลองเหมือนกันมา
รอคอยกันอยู่
เรามาดูกัน
ได้ข่าวเขาไม่มีไซส์ M ให้พี่โต
คำถามเดียว คำถามยอดฮิตเลยคนใส่แว่นน่ะ
เออคนใส่แว่นน่ะ
ใส่แล้วเป็นไงมาเดี๋ยวมาลองกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวถอดกันเลยถอดกันเลยถอดกันเลยอันไหนไซส์ผมเนี่ย
เฮ้ย มีหรือเปล่า
อันนี้ M นี่ผมเจอไซส์ผมแล้วนะครับ
ใส่แว่นได้หรือเปล่า
ใส่แว่นได้ไหมฮะ
ได้
สบายเลย
ไออันนี้ปรับรัดอยู่หัวอยู่นะ
ครับผม
ไงโห
โอ้โห สิ่งที่
ผมบอกเลยนะ ผมลองหมวกมาเยอะนะ เบามาก
เออ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกได้นอกเหนือจากคำว่าเบานะฮะเรื่องเสียง
เงียบ เงียบมาก
เงียบมาก เออเงียบมากนะฮะ
เงียบเหมือนเราต้องตะโกนตะโกนคุยกันตลอดเวลา
ใช่ครับตัวนี้ผมว่าเงียบเงียบเป็นพิเศษเลยโอ้
โอ้ยเงียบมาก
อืมหมวกเงียบมากนะครับ
พี่ต๋องลองปิดชิวลองพูดดูเหมือนได้ยินเสียงตัวเองไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย เป็นไงลองพูดดูดิ
เงียบเงียบ
เงียบจริง
จริงเงียบ
เงียบมาก
หมวกที่เงียบหรือไม่เงียบนะฮะเราลองปิดชิวแล้วเราเราก็ลองพูดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเสียงมันก้องอยู่ในหมวกเนี่ยนั่นนั่นแหละคือว่าหมวกที่มัน
เออ ใช่ใช่ผม ผมลองแบบนั้นเหมือนกันเนี่ยปิดปุ๊บเนี่ย
เงียบ อืม
ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยกล้องในหมวกมาก
ใช่ เสียงเราก้องอยู่ในหมวกมาก
กล้องในหมวกมาก
เออน้ำหนักเบาแล้วก็รูปทรงแบบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เพื่อนๆถ้าใครได้เข้ามาลองนะผมว่าจบผมว่าจบเออจบที่ใบนี้แน่นอนนะครับ
ประทับใจอ่ะ ประทับใจกันเลยอ่ะบอกเลย
แล้วก็เดี๋ยวผมลอง
ลองใส่แว่นน่ะ
อืม
เออลองใส่ดู ประทับใจจริงๆ
โอเคครับมุมมองโอเคเลยเป็นหมวกสปอร์ตนะครับ
โอ้โห
ท่าขี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะเออ
อืม ไม่มีอะไรพรีเมียมมากกว่านี้อีกแล้ว
อืม
ที่สำคัญนะครับที่เราใส่ใส่กันอยู่อะครับ
อืม
Made in Italy นะครับ
ตัวนี้แบรนด์อิตาลีแล้วก็ผลิตที่โรงงานอิตาลีเลยนะครับ
Made in Italy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ซึ่ง X-Lite อะครับ
ใช่ครับ
งานทำมือครับ
อืมเป็นงานทำมือประกอบมือ
ถ้า ถูกต้องมันมันจะเป็นรายละเอียดแบบ
ครับผม
handmade กันจริงๆว่ากันตรงๆเลย
อย่างเช่นพวกลายคาร์บอนคาร์บอนเนี่ยนะฮะนี่นะฮะ
อืม สวยสวย
ก็ฝากไว้ครับเป็นหมวกอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรารีวิวแล้วแบบชอบมาก
พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ถ้าสังเกตคลิปนี้จะไม่ค่อยพูดพอนั่งดูอยู่นั่นน่ะ
พูดไม่ค่อยออกเออ คลิปนี้ คลิปนี้ทั้งเสียจะไม่ค่อยพูดนะฮะส่วนใหญ่เออ
สวยจังว่าแม่สวยจริงสวยจริง
เออสวยจริงนะครับเออเดี๋ยวต้องลองแล้วครับหลังจบรายการเดี๋ยวจะลองเอาไปใส่ไมโครแมกนัมขับดู
เออ อืมว่ากันไปฝากไว้กับเจ้าหมวก
ครับผม
X-Lite
จ่ายแล้วจบแบรนด์นี้แนะนำให้ใช้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
ใช่แล้วจบใช่แล้วจบจริง ใช่
โอเค
อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนครั้งหน้าเราจะเอาหมวกอะไรมาให้ดู
ครับผม ครับผม
เราจะเอาสินแนะนำสินค้าแบบไหนฝากติดตามกันไว้โอเคสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ